คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตัวละครพายภูผากับพายงวงแดงในซับของอินโดกันครับว่าจะมีชื่อเรียกว่าอย่างไร ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างช็อตต่อช็อตครับ แต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะรับชมคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์สัก200ไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้แล้ว ถ้าทุกคนกดแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย
พลายงวงแดงกำลังตกมัน ระวังพระองค์ด้วยนะพะยะค่ะ
महाराज ध्यान से, बख्तावर बहुत खतरनाक हो गया है।
बख्तावर बहुत खूब।
พ่อภูผาใช่ไหม
ลูกของภูผาเลยนี่
बाबा, क्या आप ही मेरे बाबा हैं?
युद्धवीर, तुम युद्धवीर सिंह के बेटे हो ना? हाँ, वही आंखें, वही तेज, वही सूंड।
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตัวละครของภาคอินโด ซึ่งถ้าหากทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ